I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
กลับสวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับโดยแอดมินเมงนะครับเป็นผู้รายงานตามเวลาประเทศไทยตอนนี้ก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันนะครับท่านผู้ชมสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับได้ยกให้ประตูของคอนเนอร์ บลัสลีย์เป็นหนึ่งในประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับในการประสานงานกันเพื่อเข้าโจมตี ใส่เชลซีจนได้ประตูมาได้อย่างยอดเยี่ยมในที่สุดนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าการเข้าทำจังหวะนี้นะครับโด่งดังกันเลยทีเดียวเริ่มต้นที่อเล็กซิสแมคลิสเตอร์นะครับเก็บบอลได้จากจังหวะที่ไมเซสไกเซโดจับบอลลั่นนะครับจากการทุ่มของโจโกเมสจากนั้นก็ส่งต่อให้กับลุยดิอาร์ตในจังหวะเดียว และอย่างที่เห็นครับ ด้วยความแข็งแกร่งของดิอาร์ตที่ถูกเอนโซเฟอร์นันเดสพยายามเบรกเกมเอาไว้แต่เขาเอาไม่อยู่ครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสกรีนที่ยอดเยี่ยมมากๆของ ดิโกโซต้านะครับในการสกัดเบนซิดเวลไม่ให้วิ่งในตำแหน่งที่เขารับผิดชอบได้จากนั้นนะครับอย่างที่เห็นคอนเนอร์บาร์ลีย์ดูเหมือนว่าเขาจะอ่านการเคลื่อนไหวของดีอาร์ตออกหมดเลยนะฮะและเมื่อดีอาร์ตผ่านบอลผ่านครึ่งสนามเขาก็วิ่งแบบสุดชีวิตเพื่อไปในพื้นที่ว่างที่อยู่ ไม่มีเบนซิดเวลคุมนะฮะและก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ยิงอย่างคมเป็นประตูที่สองให้กับทีมขึ้นนำได้ในที่สุดนะครับ โดยจังหวะประตูนี้นะต้องยอมรับเลยว่าทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็มีการประสานงานที่ยอดเยี่ยมนะครับและลงตัวกันแบบสุดๆสำเร็จของพวกเขาคือแบบสุดจริงๆนะฮะทุกคนช่วยเหลือกันและ เล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับก็ได้รับเลือกว่าเป็นประตูยอดเยี่ยมในการประสานงานเพื่อเข้าโจมตีของลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับเบนจาคอบนะครับกับสองเหตุผลที่ จะทำให้โมฮาเหม็ดซาลาห์ ย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเบนจาคอบนะครับเป็นนักข่าวสายของเชลซีนะครับแต่ออกมาให้ ข้อมูลนะครับความคิดเห็นส่วนตัว ว่าเหตุผลที่จะทำให้โมฮาเหม็ดซาลาห์ย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบีย โดยเขามีอยู่สองเหตุผลนะครับลองไปฟังกันหน่อย ผมคิดว่าข้อเสนอนั้นน่าจะเข้ามาอย่างแน่นอนและคาดการณ์ว่าน่าจะมาจากทางด้านสโมสร อัลอิลัดซึ่งเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดหรือเป็นหนึ่งในสโมสรในเอเชียที่ใหญ่ที่สุดมากกว่าอัลอิติฮัดแต่ข้อเสนอก็ยังคงเป็นตัวเลือกเท่าเดิมนะฮะและนั่นก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลที่จะปฏิเสธแน่นอนนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ส่วนเหตุผลที่สองที่คาดการณ์ว่าน่าจะทำให้ซาร่าย้ายออกไปก็คือการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ กับสโมสรลิเวอร์พูลไม่สามารถปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลนั้นได้ เนื่องจากว่าการขายซาลาห์ก็จะทำให้พวกเขามีเงินทุนในการเอาไปลงทุนกับผู้จัดการทีมคนใหม่ เพื่อสร้างทีมของเขาด้วยนะครับ นี่คือเหตุผลนะฮะที่โมฮาเหม็ดซาลาห์อาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ โค้ชสปิริต เจอร์เก้นคล็อปได้เปิดเผยในงานแถลงข่าวความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลนะครับ หลังดาร์วินนูเญซนะครับได้รับบาดเจ็บ โดยดาร์วินนูเญซนะครับลงเล่นต่อไปทั้งทั้งที่เจ็บข้อเท้านะฮะหลังผ่านไปแค่ ยี่สิบ นาทีในสนามในเกมพบกับเชลซี โดยเจอร์เก้นคล็อปบอกว่ามีเรื่องให้กังวลอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆผมเองก็ไม่รู้ว่าดาร์วินจะพร้อมหรือไม่สำหรับเกมนี้ที่พบกับอาร์เซนอล เพราะมีคนเหยียบเท้าของเขาหลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีมันเจ็บปวดมากหลังจบเกมแต่เขาไม่ต้องการที่จะถอดรองเท้าออกจนกระทั่งหลังจบเกมและเขาก็รู้ตัวเองดีว่าที่สุดแล้วมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่โชคดีที่มีมีอะไรเสียหายมากนักเขาผ่านเกมนั้นมาได้ด้วยความเจ็บปวดมันแสดงเห็นอย่างชัดเจนและอีกมากมายที่เขามีต่อความมุ่งมั่นณเวลานี้ ถ้าฟังจากที่เจอร์เก้นคล็อปบอกนะฮะในเรื่องของอาการบาดเจ็บของนูเยสก็มีสองเรื่องที่น่าสนใจก็คือหนึ่งนูเยสอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะสำหรับเกมพบกับอาร์เซนอลถ้าอาการบวมลดลงและความเจ็บลดลงเขาอาจจะมีชื่ออยู่ภายในทีม ก็เหลืออีกสองวันนะฮะอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองก็ได้ส่วนเหตุผลที่สองนะครับนูเยสมีสภาพจิตใจที่ดีมากและเล่นต่อไปโดยไม่มีการบาดเจ็บและปวดและเท่าที่ผมจำได้ในเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับหลุยส์ ซัวเรสนะครับและเขาก็ยืมรองเท้าสตั๊ดของเพื่อนร่วมทีมที่ไซส์ใหญ่กว่า โดยที่เขาใส่รองเท้าสตั๊ดของเพื่อนเข้าไปลงเล่นในเกมต่อไปนะครับ โอ้โหนี่คือสำเร็จที่ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับถ้าทำได้มีลุ้นสามแต้มเจอร์เก้นคล็อปกระตุ้นแข้งลิเวอร์พูลทุกคนนะครับให้พัฒนาบางเรื่องในเกมดวลกับอาร์เซนอล ปรับเพื่อโอกาสคว้าชัยเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลนะครับแนะลูกทีมต้องพยายามพัฒนาเรื่องการครองเกมให้มากกว่านี้ในเกมเยือนอาร์เซนอลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ชี้ปืนใหญ่นะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งดังนั้นต้องพยายามครอบครองบอลให้เหนือกว่าเพื่อโอกาสชนะนะครับบอลต้องอยู่กับทีมลิเวอร์พูลให้ได้เยอะที่สุดเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมเยอรมันกระตุ้นลิเวอร์พูลทัพหงส์แดงทุกคนว่าต้องพัฒนาเรื่องการครอบครองบอลให้มากที่สุดในแมตช์บุกปะทะกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ฤดูกาลนี้นะครับหงส์แดงกับไอ้ปืนใหญ่ได้มีการดวลกันหลายเกมโดยแมตช์แรกที่แอนฟิลด์ทั้งสองฝ่ายเสมอกันไปแบบสุดมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากนั้นดวงก็สมพงษ์กันนะครับจับฉลากมาฟัดกันอีกในศึก เอฟ เอ คัพในรอบที่สามแต่ครั้งนี้ลิเวอร์พูลสามารถปราบทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าได้สำเร็จ สองประตูต่อศูนย์นะครับโดยสำหรับช่วงสุดสัปดาห์นี้เจอร์เก้นคล็อปแอนด์โคมีคิวต้องบุกไปเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกครั้งในเกมลีกโดยนายใหญ่เลือดไดส์นะครับออกลงเตือนเลยนะฮะลูกทีมทุกคนว่าจำเป็นจะต้องพัฒนาเรื่องการครองเกมให้ได้มากขึ้น หากอยากจะคว้าผลลัพธ์การแข่งขันที่ต้องการ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือเราต้องครอบครองบอลให้มากขึ้น มันเป็นเกมเยือน เราเจอปัญหาพอสมควรทั้งที่นี่แอนฟิลด์และที่นั่นเอมิเรตส์สเตเดียม มันคือความจริง อย่างในเกมฟุตบอลถ้วย ผมคิดว่าทุกคนที่ได้ดูเกมนั้นคงรู้ว่าอาร์เซนอลน่าจะยิงประตูได้ก่อนที่เราจะยิงได้ และนั่นทำให้ทิศทางของเกมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณเห็นในบางเกมในบ้านของเราตอนที่เราลงเล่นครึ่งแรกพวกเขามีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งครอบครองบอลเหนียวแน่น และเอาชนะในการดวลกันแบบตัวต่อตัวได้ตลอด พวกเขาเอาชนะในการไล่วิ่งเพรสซิ่งสถานการณ์ ห้าสิบ ห้าสิบ พวกเขาเอาชนะได้ทั้งหมด แต่พวกเขาไม่สามารถรับมือกับเราได้ตลอด เก้าสิบ นาที และบางทีในครึ่งหลังเราน่าจะเอาชนะได้ในเกมนั้นๆ ผมพยายามให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับลูกทีมและความต้องการของลูกทีมนั่นทำให้เราเล่นได้ดีขึ้น การเล่นได้ดีขึ้นนั่นหมายความว่าเราต้องครอบครองเกมให้ได้มากขึ้น และการครองเกมได้มากขึ้นนั้นหมายความว่าคุณก็มีโอกาสที่จะเอาชนะได้ เจอร์เก้นคล็อประบุนะครับ นี่คือแท็กติกนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับ จากช่อง The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ